Cut my life into pieces. This is my last resort. Suffocation, no breathing. Don't give a fuck if I cut my arm bleeding.
เอาก็สวัสดี ท่านผู้ชมทุกท่าน
The word was they were incredibly strong and unnaturally evil.
ด้วยนะครับ ก็ อ่าวันนี้มาพบกับอ่า Apollo Hitler Channel กันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็วันนี้มาสวมบทบาทในการเป็นนักขุดท่อระบายน้ำครับทุยอ่าไม่ใช่ครับ มาเป็นเป็นอะไรไม่รู้แหละ ในเกมอ่า Metro Last Night ครับผมอ่าก็
Well, I used to live nearby.
สำหรับใครที่อยากเล่นเกมนี้นะครับ
Before the war, I mean, uh, up there.
ก็ Bangkok Game ครับ ก็มีท่านเลือกซื้อเลือกหากันได้
I was on the train when it happened. I tried telling my family, but couldn't get through.
ตามสะดวกตามอัธยาศัย ครับก็ราคาถูกแล้วก็ดีด้วยครับ
What happened?
ไอ้ not มันน่าอ่า
Shit!
I want I don't wanna buy wanna die ครับผม มันแปลว่า
Shit! Shit!
ฉันยังไม่อยากตาย นี้เรามันให้เราเฮ้ย เฮ้ยโอ้โหตัวอะไรวะ เฮ้ย เกิดมากูไม่เคยพบไม่เคยเห็น เฮ้ย มึงอย่ามายุ่งกับกู ไป มึงออกไป เฮ้ยเฮ้ยเอ๋เอ้ย ทางตัน เฮ้ย โอ้โห มึงมาแล้ว มึงมาแล้ว เฮ้ย อ้าว เอ้ย อย่าอย่ามายุ่งกับกู กูบอกว่าอย่ามายุ่งกับกูอีอือดูตามันดิอีโอ้เป็นลม กูเป็นลมเลย อย่างนี้กูเป็นลมเลย กูกลัวเลือด มึงก็ยังไม่หมดอีก ตัวอะไรวะอี
Artyom, wake up, Artyom! It's me, Khan! Nightmares, eh? No wonder, after all you've been through. Listen, I have incredible news. A couple of days ago, I was near the ruins of the Dark One's hive,
โอ้ย เพิ่งตื่นครับ ก็เกมนี้มันเป็น เกมกับที่ว่าเกี่ยวกับว่าอ่า
and I saw one of them, still alive. I immediately set out to find you,
มันเป็นผลของ สงครามนิวเคลียร์ครับเมื่อ
as you were the one they tried to contact,
ยี่สิบปีก่อน มันได้ เปลี่ยนสภาพพื้นโลกบน
before you launched a missile strike against them.
พื้นดินและอากาศเป็นพิษครับ จนมนุษย์ไม่สามารถจะใช้ชีวิตอยู่ได้ คนที่เหลือรอดอยู่เนี่ยจำเป็น ต้องอพยพมาใช้ชีวิตแบบพวก
Yes, Ulman, one moment.
ตามชานชาลารถไฟอะไรเงี้ย
If a Dark One has survived, it is vital that you try to speak with it, Artyom.
ครับ ก็ที่ แบ่งออกเป็นเขตๆ ไปครับก็ แล้วมันจะมี
I realize that as one of the Order now,
หายนะ ครั้งนี้ก็ ยังได้ส่งผลกระทบให้กับสัตว์กลายร่างตามวิวัฒนาการ
you report to Miller, but we must persuade him to allow this mission.
ครับ กลายพันธุ์จนเป็นสัตว์ดุร้าย การฆ่าพวกมันถือเป็นวิถีชีวิตประจำวันครับ มานานจนเคยชินแต่ทว่าเป็นเพียงจุดเริ่มต้นเท่านั้นครับ
Get ready, Artyom. I'll be waiting at the exit.
เพราะปีศาจร้ายที่แท้จริงเนี่ยได้คืบคลานเข้ามาสู่มนุษย์ทุกคนแล้ว
I knew I smoked you once.
<laughs>
The last year of his life, he had to eat,
เกมนี้ ครับก็โอ้โหผมว่า
drink, and breathe through a tiny hole.
ผมตั้งตารอมานานเลยเนี่ย แค่เห็นปกก็น่าเล่นแล้วอ่ะบอกตรงบอกตรง มา ให้กูเดินไปไหน แค่นี้มึงต้องบอกว่ากูว่าเดินเป็น
But I still can't get used to it.
กด M เหรอ เฮ้ย
Strange place, this D six.
อะไรวะ
I didn't know they ever built bunkers this long.
อ๋อ จุดไฟเหรอ
Привет, Artyom! Artyom was one of the men who found D six.
กด L M V
They gave him a ranger's badge on the spot.
Dark one follow can to a meeting with Miller
That's nice for him. I had to spend two years as a cadet before they accepted me into the order. Well, anyway, uh, where were we?
เอ้า มึงให้กูไปทาง ไหนเนี่ยฮะ
The story is, construction started in Stalin's time and went on until the U S S R broke down.
เอ้า เอ้า มันใช่เวลามา เล่นกีตาร์นะมึง
War was inevitable, they said.
เพิ่งกูเพิ่งจะโดน
The people believed in a better future.
โดนลุมโซมมาเมื่อกี้เนี่ย
Our leaders put their money on Armageddon.
เอ้า
And did D six save them?
เผาหน้าแม่งเลยเอ้า
No. They couldn't reach it in time.
กูก็นึกไปทางนู้นเดินมาทางนี้
thirty years until our guys...
โหห้องน้ำบ้านมึงนี่สะอาดมากเลยเนี่ย ไอ้นี่มันก็ควงปืนเอาไฟ เผาหน้าแม่งเลย
Look at those two rookies.
นะ
Pathetic.
มึงมองหน้าหาเรื่องนะฮะ
No wonder the Kolar ordered training to double.
อะไร โอ้ไม่รู้กูไม่คุยกับมึงแล้วไม่รู้เรื่องเลย
So his squad is sent through the marshes to the
อ่าเดี๋ยวสักครู่นะครับ จะได้ไม่เสียอรรถรสในการรับชมปรับไปสักหนึ่ง อ่ะมา
Did you hear what happened to Romanov's group?
Well, anyway, where were we?
เฮ้ย
Hello, Artyom.
นี่ร้านขายอะไรเนี่ย
Welcome to the armory. I hear you are a ranger now, huh?
ขายปืนเหรอ
We must get a drink sometime to celebrate.
แบบคือแบบ ช่วงนี้ ไม่มีเงิน
For now, let's get you equipped.
น่ะ คือแบบขอได้ไหมแบบผ่อนได้ไหมผ่อน
So, first things first, you're going to need a gas mask.
ไม่กูจะเอาปืนไม่ได้เอาแบบ
You can't make a step on the surface without a gas mask.
ไม่ได้เอาหน้ากาก
It's been twenty years and the radiation's still strong enough in some places to boil water.
เฮ้ย คือแบบขอได้ไหมอ่ะ แบบ ผ่อนอ่ะ ขอผ่อนได้ไหมช่วงนี้แบบ
There are hotspots down here in the metro, too.
ไม่ค่อยมีเงินอ่ะ ได้ไหมเนี่ย
Don't forget filters for the mask.
ฮะ
Sure, it looks cool enough even without these,
เย้ กูบอก เอาปืนกูไม่ได้เอา
but they definitely make it better for your health.
ระเบิด กูขอปืนได้ไหมแบบปืนแบบดีๆอ่ะ
Now, medkits.
ขอ ปืนอ่ะ
Well, what can I say? Anything you need for survival in a stylish orange case.
ปืน ให้อะไรอ๋อกล่อง รักษาพยาบาลเอาก็เอาวะ
Here's your advance salary for this month.
แบบขอปืนกูขอ ปืน
Remember, your pay is in military-grade rounds.
เออมึงเอามา
Sure, you can use them as usual ammo for some hefty extra damage, but saving them to buy guns, attachments,
วางมาให้หมดเลย เอาคือแบบ มึงเอามาเลยนะ เดี๋ยว มึงรู้เดี๋ยวมึงรู้กูบอกขอปืน
regular ammo and equipment from merchants anywhere in the metro seems like a smart move.
กูไม่ได้ ขอลูกกระสุน กูไม่ได้ขอระเบิดกูไม่ได้ขอ หน้ากากกูเอาปืนไหนปืนมีปืนไหมปืนปืน
Haha, all right. Now to the good stuff, huh? Let's get you some guns.
อ้าว
Take the ones you want and try them out on my range.
งง แดก เออ เอาแล้วมึงให้กระสุนกูมึงไม่ให้ปืนกูแบบกูขอปืนอะมึง เข้าใจไหม
Rangers usually carry up to three weapons, Artyom, and the choice of those is completely up to you.
เฮ้ย เฮ้ย นี่มึงใจดีขนาดนี้เลยเหรอ งั้นก็ งั้นกูก็ไม่เกรงใจแล้วกูเลือกแล้วนะ กูเลือกเลยแล้วกันกูเอาปืนเนี้ยกู เล่น ของหนักอะ
Shotguns are always good for stopping power at close range. <laughs> Just don't go trying to snipe with one.
เอ่อปืนนี้แล้ว กัน
Make sure you take a closer.
โอเค
All right, Artyom.
เอาแค่นี้แหละ
Head over to my range and try out those guns.
กู ไม่โลภมากกูขอแค่ นี้พอ
Come back if you want to try a different gun.
บ๊ายบายเออเดี๋ยวกูมาจ่ายนะกูผ่อน
Show for me, huh? Try out the rest of the weapons you chose.
คือมึงจะให้กูไปได้ยังฮะกูอยากไปแล้วเนี่ย
Try shooting for the center of the regular.
มึงเปิดประตูดิวะ มึงจะเปิดไหมฮะกูถามมึงจะเปิดอ๋อซ้อมซ้อมยิงซ้อมยิงไม่ใช่ปัญหามันไม่ใช่ปัญหากูจัดให้มึงเลยกูจัดให้มึงอย่างนี้เลย
It's going.
เยี่ยม มากูไม่กลัวมึงหรอก เดี๋ยวมึงรู้ นี่ของหนักของหนัก เดี๋ยวมึงรู้เดี๋ยวมึงรู้ เปิดดิกูมึงเปิดให้กูเดี๋ยวนี้เลยนะ งั้นเดี๋ยวมึงรู้เดี๋ยวมึงรู้แน่ เยส ปืนแม่งเท่ว่ะ เยส headshot headshot เปิดเลยกูขี้เกียจซ้อมแล้วมึงเปิดได้ยังฮะกูจะไปข้างนอกแล้วเนี่ยกูอยากยิงแล้วกูอยากเล่นแล้ว มึงยังไม่พอกูใช่ไหมฮะ อ๋อเปิดแล้ว แม่งไม่บอกเลย
We're gonna get irradiated here for damn sure.
มีมีแบบ แบบพวกสเต็กหมูไหมมีไหมมีปะวะ โอ้หญิงอีกไม่ตอบ
Miller's calling the group leaders in. There's going to be a big assembly.
โอ้โหนี่มึงก็ขยันเฝ้าจริงๆดูท่ายืนมึงเนี่ยถ้าโจรมา
The Colonel has forbidden going out of the well-known area.
ตบหัวมึง มึงทำไงวะฮะ
Pay no attention to
ฮะ
I take you to this
มึงไปได้ยังเนี่ยฮะกูรอมึงนานแล้วเมื่อไหร่มึงจะไปสักทีวะ
this clown.
เฮ้ย เอาไปทางไหนอีกอะ เอา มึงจะคุยกันอีกนานไหมปะยิงแม่งเลยเนี่ยฮะมึงจะเอาไงฮะ มึงเปิดให้กูสักทีมึงเปิดให้กูสักทีโอ้ประตูแม่งก็ช้าจังเลย
All right, let's go.
แล้วสมมติคนแม่งปวดขี้ประตูแม่งกว่าจะเปิดในคนแม่งไม่ขี้แตกตายวะเนี่ยฮะ โอ้กรรม
The tombs of ancient kings were filled with whatever they might need in the afterlife. Weapons, gold, chariots. They'd sacrifice their wives and slaves to serve their lords even in death.
มึงด่วนๆเลยนะมึงรีบๆขึ้นไปเลยกูปวดขี้เหมือนกันเนี่ยฮะ กูก็ปวดขี้นะฮะ มึงเร็วๆมึงรีบๆขึ้นมาดิฮะมึงจะเล่นตัวมัน
Reminds me of this banker.
ตบแม่งเลยมึงขึ้นมาดิ
Cut that shit out.
เออ
The things in D six are like what a conqueror took with him beyond the grave. Cold steel and wild steeds and treasures
โอ้ยนี่แม่งก็กว่าจะขึ้นเนี่ย โอ้โหขึ้น
untold.
ขึ้นไปสุดนู่นรสชาตินี้มึงจะถึงไหมฮะ
Of course, tomb raiders would always die horribly,
มึงบ้าหรือ เปล่า
killed by demons or ghosts, or their own greed.
กูลงได้ปะวะ แบบจะเดินปีนขึ้นไปเลยแบบเนี่ยถลายไปเลยอะ
Hey, I heard that Lesnitsky did something. What happened?
แล้วใครมันมา Skype สเกยอะไรตอนนี้เนี่ยฮะมันใช่เวลาไหมเนี่ยเวลากู cast เกมมึงชอบ Skype กันมาจังเวลากูไม่ cast เนี่ยมึงมึงไม่ Skype มาวะฮะแม่งโอ้โหหมดอารมณ์เลยเนี่ยออกไม่ได้ด้วยเนี่ยฮะโอ้โหไม่งั้นมันเสียลมเนี่ยไม่ออกมึง Skype ไปของมึง
God damn it. The Colonel's going to tear me a new one because of Lesnitsky. A red hot poker right into my soul.
หน้ามึงก็กวนตีนจริงเลยนะฮะนี่ถ้ากูควักปืนได้นี่กูยิงแล้วเนี่ย
Let's go.
Alright let's go ไปเออเร็วรีบเลย
We might
รีบมาเลยกูขี้เกียจรอมึงแล้ว
It's like a damn
ด่วนๆเลยมึงด่วนๆให้กูเดี๋ยวนี้เลยนะ
Bunkers, the nooks and crannies and exits.
ไฟเผาหนวดแม่ง
Still, the base they ordered ring to find it.
เนี่ย
Guys just came back from the ring. They say Hansa is strengthening the sentry points along the whole
Hey, anyone know what the buzz is about?
ไม่ร้อนเหรอวะ
Why the summons?
I hear the Reds are
มึงด่วนๆเลยนะมึงด่วนๆเลยเผาแม่งเลยนี่
Kerman, take these guys to Miller. They've been summoned.
Yes sir.
Go on in. What's that? I'll wait here.
Miller ordered all our men assembled here on this base.
Yeah, yeah. Yeah.
Let's hear what he has to say at the assembly.
เอ้าไม่เปิดไอ้เปิดแล้วนี่หว่า เอ้ามึงเปิดให้กูเดี๋ยวนี้เลย
Of the Dark Ones may have been humanity's worst mistake.
เปิด มึงจะเอาไงฮะ จะเอากูอะ
What if they meant us no harm,
รู้เดี๋ยวมึงรู้
but were trying to
มึงรู้
communicate? Perhaps the severe pain and loss of consciousness
มึงเปิดด่วนๆเลยกูจะยิงแล้วกูอยากยิงแล้วกูไม่อยากคุยกับมึง
just meant we were incompatible.
นี่เผาแม่ง
Machines with different wiring. But
มึงก็รีบๆเดินอีกวะรออะไรอ่ะ
the common wire, the connection with the Dark Ones.
อ้าว แม่งผิด ทางอีก
Yes, people died at Exhibition, your home station.
กรรม อ้าว
Hunter, the best of the order, is most likely dead as well.
คือแล้วมึงคุยกับ ใครอ่ะ กูเห็นมึงยืน acting อยู่มึงคุยกับใครเนี่ยกูออกมาแล้วกูไม่ได้คุยกับมึงแล้ว
For our lives in this new world will be devoured.
เข้าใจ คำกูไหมวะ เผาแม่งเลย หนวดยาว
It is the law of evolution.
หนวด หนวดมึงยาวแล้วใช่ไหมกูเผา กูเผา
But I would argue the old laws no longer apply.
ชาตินี้มึงจะไหม้ไหมเนี่ยเออกว่าจะไปได้อ่ะอ่ะไป
All right, Artyom,
alright
and you, Khan,
เอาทำ and you can
you have something to report?
have something เลย
Yes, Colonel. Let's keep it short then. I located the surviving Dark One
จะเอาใช่ไหมฮะเฮ้ย
at the gardens. What? One of those things is still alive? Luckily, yes.
เดี๋ยวมึงรู้เดี๋ยวมึงรู้เลย
Luckily? Khan, this is utter madness.
กูจะยิง กูขี้เกียจมา
The Dark Ones were the greatest threat the Order's ever faced.
นั่งคุยกับมึงมึงเข้าใจไหม เนี่ยฮะ เอาเข็มทิศจี้แม่งเลยเอาไงวะฮะ
Colonel, just give me a chance. A single Dark One is no threat.
กูเผามึงอีก ทีเลยกูเผา กูทั้งเผากูทั้งจี้เลย
Artyom has a gift.
กระโดดก็ไม่ได้เกมหาแล้วเนี่ย ฮะ
I believe he can establish contact with the creature.
มึงเร็วๆแล้วมึงด่วนๆเลยมึงรีบๆเลยนะ
Let him come with me. All right. Artyom, go with Khan to the gardens and locate the Dark One.
เผา เหม่งแม่งเลยนี่
I'll send a sniper along. My best.
เผาของเล็ก
Ara.
ของเล็ก
Yes, sir.
Why would we need a sniper? To eliminate the creature and finish the Order's job.
เฮ้ยเกมแม่งเจ๋ง ว่ะ โอ้ไฟแช็กแม่งไปตามทางลมเลยอะ
No, you can't! It's murder! Restrain him! You idiot!
คือมึงเครียดกันนี่
You're making the same mistake that...
กูไม่ได้เครียดกับมึงเลยนะกูมานั่งเผาตูดพวก มึงเล่นนะฮะ
We're done here.
มึงจะเอาไงวะกูเผา มึงทีนึงกูเผามึงเลยเนี่ยมึงรีบๆเลยนะกูขี้เกียจเล่นกับมึง
Escort Khan out of here. Artyom!
แล้วนะ
It's your last chance for forgiveness! For getting rid of the nightmares!
อ่ะเออเปิดสักที
Ah!
อ่ะกูจะได้ไปด้วยมึงรีบๆออกไปเลยกูจะออกด้วย
Forget about Khan.
เอ้า เฮ้ย
Looks like he got close.
อย่าบอกนะ มึงจะลุมตุ๋
Too close to the creature and lost his mind.
ยกูอะ เอ้ยไม่ดีไม่ดีนะ
Look here, Artyom.
เฮ้ยคนนี้คน นี้สเปค
Complete the mission and get back here quickly.
สเปคกูเลย มึงออกดิ
A war is coming, and I'll need every ranger at his post.
กูจะ กูจะ ไปหาสเปค มึงมึงออกไป เลยนะมึงกูจะไปหาสเปค
On your way.
So,
กู
what are you waiting for? Come along, Rabbit.
อ๋อมาแล้วว่าแหมจะจัดหนักให้พี่เหรอจ๊ะ
Artyom, if it's true, and don't forget to finish it with a headshot.
ไม่เป็น ปัญหา นะพี่จัดให้ชุดใหญ่เหมือนกันจ้า
We now suspect
ของพี่ใหญ่ๆนะน้องเก้านิ้วนะ
sleep.
จ๊ะ
We haven't verified who's
ในลิฟต์เลยไหมล่ะ บ้าน่ะชุดเธอตัว
Don't tell me you believe that bullshit about making peace with the Dark Ones.
ชุดนี่ แหม มันอบอ้าวไหมน่ะ
I wish I had been up in that tower myself to see the missiles fall and watch them burn in their nests.
อุ้ย อย่าทำสายตาแบบนี้ได้ ไหม
Come on, Rabbit.
ไม่ชอบเลย
Would you let those things into the metro? Let them crawl into our brains so they could use us like animals. Maybe we could mate with them
มึง รีบๆมาเลยกูชักจะไม่ไหวแล้วมึงด่วนๆเลยไป
so the children could live on the surface and feed off the radiation.
มึง เดินไปเลยเอ้ามึงไม่เดินเหรอมึงกูบอกให้มึงเดินไปไง
Shit.
มึงเผาผมมึงเลย
You don't shake hands with the devil.
มึงเดินไปสักทีดิ
Step away from the edge of the platform. Train coming in.
ตัวอะไรน่ะอ๋อรถไฟมาแล้วมึงเปิดเลยเร็วๆมึงเปิดด่วนๆเลยเอ้าประตูนู้นมึงก็ไม่บอกกูเดินมาประตูนี้ไปไปเลย
Well, we've worn this place out. Let's move.
เออเมื่อยนั่งดีกว่าอ้าวจะได้ยิงหรือโว้ย
Just a year ago, I stood on top of the T V tower and saw missiles rain on the botanical gardens, turning the flesh into ashes, smelting metal and glass.
อุ้ยอุ้ย frame rate ตก frame rate ตก
Nobody and nothing could survive that inferno. Yet Khan did find a dark one there. Now my mission is to find and eliminate it. To finish what I started.
อ้าวทำอะไรอีกอะอ้าวกูได้ถือปืนแล้วมึงเจอกูมึงเจอกูใครเจ๋งมึงเจอกูแน่เดี๋ยวมึงได้รู้เลย
In the past, trains were ordinary things, but now this monorail seems magic, doesn't it? Our kids won't know how to operate these things, and their kids will probably think this was built by the gods.
All right, we've reached the station. This is part of the secret Metro two line. We haven't explored these tunnels. Can't spare the time or manpower.
จะลงแล้ว
So don't wander off.
เร็วๆเลยกูอยากยิงแล้วเนี่ย มันชักจะหลอนแล้ว
I'll try to put some juice on the system and get the lights on.
ตึ๊ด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 
Use your flashlights in the meantime.
Right. You ready?
เปิดไฟเลย
Let's move.
Watch yourself. The doors are closing. Good luck.
Yeah, we'll need it. Didn't you and my father take the monorail when you went out to fire the missiles at the Dark One's nest?
ไอ้ หนู
That's a good sign, Rabbit. Maybe we'll have luck with this mission too.
เยสเอ้ยยิงหนูได้ด้วยวะ โอ้โห ตายเลยไม่น่าเลย ทำบาปเลย เอาไปดิ เปิดดิ รออะไรอ่ะรอพี่มึงเหรอ
Power's working. Open the gate.
อ๋อ มึงให้กูเปิด
I'll cover the passage. Great. You did fine after all.
โอ้โห อุ้ย หัวหลุดได้ด้วยเหรอวะ อะไรเนี่ย กินเหล้าเหรอ ไว้กินเบียร์
All clear. Move out.
มึงอะนำกูไปแล้วกูไม่นำมึงหรอกกูกลัว เอออ่ะกูนำก็ได้วะ
All right. The map shows a collector entry point ahead.
ขี้ เกียจรอมึงละ ใจปอดเหลือเกิน แต่กูจะจัดให้มึงงามๆเลยนะคืนเนี้ย อึ๊บ
Go right. There's a dead end on the left.
แล้วมึง วิ่งเร็วไงมึงก็ไม่บอกกูเลย
Something will
เนาะ
Stay sharp.
เฮ้ย มันมาแล้ว เฮ้ย มันมาแล้ว เฮ้ย มันขู่ มันขู่ มันขู่
That thing's fast. I don't think we'll run into anything serious here.
ขึ้นเหรอ
Great. The ladder.
ไม่ขึ้นอีก
It's just a little more walking. Then we'll see if your rabbit
มึง มาดิมึงมีกี่ตัวมึงมาให้หมดเลย กูไม่กลัวมึงหรอก กด M นอกมีไฟแช็กด้วย เย้เพิ่งจะเผาได้ กูเผาหนวดไปตั้งนาน มึงไม่เผาให้กูเลย ที่กูไม่ได้เผาอะไรเลยมึงแบบ เอ้ย เอ้า กดผิด อื้อหู เสกกระสุนเลยว่ะ กรรม มึงด่วนๆเลยนะ กูจะ เย้เผาอีก เฮ้ย มันมีแสงอะไรเล็ดลอดออกมา ไปดิ ไปเลย
Surface. Put your mask on.
เผาตูดได้วะเนี่ย แก๊ส นี่ เพิ่ง เพิ่งไปผ่อนเขามา มึงขึ้นไปด่วนๆเลยนะ
Quit looking at my ass. It's way out of your reach, Rabbit.
มึงด่วนๆเลยมึงด่วนๆเดี๋ยวนี้เลย เมื่อกี้กูก็โดนขู่ไปทีนึงละ
Give me a hand here.
เยสใกล้ชิด ชิด อ่ะ
Let's go to the main entrance.
มึงก็นำไปดิไม่นำ
There's a good shooting position there.
กูวะ
I can cover a lot of territory.
ยิ่งกลัวๆอยู่เนี่ย
You're supposed to be immune to their...
เฮ้ย เฮ้ย
what?
ไม่ค่อยดีละไม่ค่อยดีละ
Well, I don't have your gift.
ไม่ค่อยดีละ
So hop along, rabbit. Head on in and look for the creature.
โอ้โหโอ้สาร
I'm thinking that since the Dark Ones are so fond of you,
เคมีแม่งติด หน้ากาก เช็ดก่อนเช็ดก่อน
they'll sense you, or smell you, or whatever the fuck they do,
เอาอ๋อถอด นี่ ใส่ดีกว่า
and come from hiding. Just try to stay in the open so I can cover you.
เยี่ยมไปเลย
We'll maintain radio contact. But if you have second thoughts, don't worry.
มึงก็บ่นอะไร มึงก็เดินเดินมาดิกูจะได้ยิงสักทีเนี่ยกูไม่ได้
I'll deal with it. Okay then.
ยิงหรอกเลยฮะฮะ
Good luck.
พูดอยากยิงแล้ว คือมึงจะให้กูไปคนเดียวเหรอ
I'm in position. I can see you.
ไม่ดีมาโอ้หน้ากากกำ
Something's still burning where the nest was.
ถอดมากเลย
That's some fine wasteland. You guys sure did a good job here.
เออ
I see some kind of movement.
เช็ด
Get ready. All right.
เอ้ยโอ้โห
I'm working on them.
ตกใจโอ้
Those aren't dark ones.
โหมึง
They're watchmen.
กูได้ยิงสมใจกูแล้วกูได้ยิงแล้ว เอ้ยมันแปลงมาจากอะไรวะตัวอะไร วะ
That helm was bad luck.
อันนี้น่าจะเป็นลูก ช้างเปล่าวะ
Get ready for more. Another three. Let's do it.
ไม่น่าใช่
Changing clip.
อย่าบอกนะมึงมาเยอะเฮ้ยเฮ้ยโอ้โหมึงมาซะเยอะเลยกูขอโทษไม่ได้ตั้งใจกูไม่ได้อยากจะมายิงมึงหรอกฮะแต่มันสั่งกูมาขอโทษมึงก็อึดจังในตัวนี้มึงบ้าหรือเปล่าฮะมึงรีบๆเลยมึงรีบๆมาเลยกูจะยิงมึงให้ตายเลยฮะมึงเข้ามาดิกูไม่กลัวมึงหรอกกูไม่กลัวมึงเลยกูไม่กลัวมึงแม้แต่นิดเดียวมึงเข้ามาดิมึงเข้ามามึงเข้ามาเลยกูไม่กลัวมึงเข้ามามึงเข้ามาดิมึงเข้ามาเลย มึงเข้ามา
Looks like we pretty much cleaned the place. How are you?
โอ้ย
Hey, you alright?
แปลงไหนวะ
Hey, Artyom. You're doing a decent job. Maybe you're more than a rabbit after all. Okay, go left. There's a way around.
เฮ้ยตัวกูจะไหม้ปะวะเฮ้ยอย่าเสี่ยงเสี่ยงดีไหมเนี่ย
Edge of the crater. A tree's blocking my view.
คิว เออเช็ดเช็ด เอ้ยตัวอะไรวะ เอ้ยต้องต้องต้องยิงต้องยิง ไม่งั้นมันจะเป็นภาระของลูกหลาน สัตว์อะไรเยอะแยะเยอะแยะเนี่ยไม่ชอบครับ ต้องยิงทิ้ง เฮ้ยตัวแล้วเฮ้ยเอเลี่ยน เฮ้ยทำไมตัวนี้มันเร็ววะ เฮ้ย เฮ้ยเอเลี่ยน control มึงดูเร็วเลยมึงด่วนๆเลยมึงก็ไม่ทันหรอกมันเร็วฮะไม่เข้าใจเหรอวะ ไปไหนแล้วเนี่ย เอ้ยอยู่นี่ เอ้าเฮ้ยไม่ใช่อีก space ถูกจำ มึงอยู่ไหนวะ left ซ้าย ซ้าย เอาซ้าย shift เอ้ยชิด mid one right right about เอา เฮ้ย โอ้โหมึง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 อย่ามายุ่งกับกูเลย เออตายสักที เอ้ย โอ้โห มึงมานี่เลยมึงมานี่เดี๋ยวนี้เลย โอ้โหดูหน้าโอ้โหดูหน้ามัน เฮ้ย มึงเล่นซะตัวกูเป็นแบบนี้เลยเหรอ มันอยู่ไม่ได้นะเว้ย เอาทำไมเกมกูมันไม่ไม่อ่านวะไม่อ่านไปวะ เอา ยังไงก็ขออภัยท่านผู้ชมด้วยนะครับเดี๋ยวจะพยายามทำให้มันเป็นเหมือนเดิมครับเมื่อกี้ไปปรับอะไรมันก็ไม่รู้ปรับผิดเจ๊งเลยทีเดียวครับ เดี๋ยวจะพยายามนะครับก็จะพยายามแก้ไขให้ดีที่สุด ตกลงมันเกิดอะไรขึ้นกูเลยงงเลยเนี่ย
Still warm. Guten Morgen.
เฮ้ยมาถีบกูอีก
The creature I
อ่ายังไงก็ขอ จบ part นี้เพียงเท่านี้นะครับ
turned out
ก็
looks like
เดี๋ยวจะพยายามแก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้นให้นะครับก็สำหรับใครที่อยากเล่นเกมนี้ครับ Bangkok Game มีหาให้ท่านเลือกซื้อเลือกหากันได้ครับก็
Was also just
อ่าก็ขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านด้วยครับ See you again to next part ครับผม
I am sure that it recognized me.